ว่าด้วยเรื่องจัดสวนให้เป็นสวนเหมือนชาวตะวันตก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือรกนั่นเอง ครัวบ้านๆสไตล์ริชชี่วันนี้ก็เลยตื่นมาต้องจัดสวนหน้าบ้านก่อน ซื้อหญ้าอะไรมาไม่รู้เหมือนหญ้าคา แต่มันจัดสวนแล้วมันเหมือนชาวตะวันตกแล้วพี่น้อง เพราะตรงข้ามบ้านเราเป็นบ้านฝรั่ง เห็นเขาซื้อมาจัดแล้วมันสวยงามพลับพลึงมากเลย ก็เลยซื้อมาตาม แล้วผลที่ได้ก็คือนี่แหละ พอเราไม่ได้มาถึงมันรก มันขึ้นมาแล้วมันเป็นดอกเหมือนหญ้าคานั่นแหละ แต่จริง ๆ มันก็สวยแหละพี่น้อง และหญ้านี้มันกันงูได้ ก็เลยซื้อมาปลูก เพราะว่าเรากลัวเรื่องของสัตว์มีพิษ ก็เลยทำการบรรเลงใช้ทั้งกรรไกร ทั้งใช้ที่ตัดหญ้าตัดใดตัดหมด เพราะว่าไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นแบบไฟฟ้า และพี่น้องก็ทำเองทั้งหมดเลย ตามอัตภาพก็ได้เท่านี้แหละ แต่พอมันสั้นก็ดูได้แหละพี่น้อง ทีนี้ไม่ได้มาตั้ง 2-3 อาทิตย์ ทีนี้ก็หน้าบ้านก็รก รกไปถึงข้างบ้านของเพื่อนบ้านด้วย ซึ่งของเขาเป็นบ้านฝรั่งเขามาเช่ากันเนาะ มันก็ไม่ได้ทำ เพราะว่าเขาไม่มีจอบ เราก็เลยทำให้หมดเลย ถือเป็นการเคลียร์พื้นที่ให้สวยงามทั้งบ้านเราและบ้านเพื่อน ซึ่งจริง ๆ แล้วตรงสวนนี้คือสวนกลางของนิติเขาจะมาทำให้แหละว่า แต่ว่านี่นะเขาจะยังไม่ว่างแหละ เพราะว่าบ้านกำลังเคลียร์บ้านกันอยู่ทั้งหมด ทำความสะอาดถอนหญ้าถอนอะไรเสร็จแล้วก็มาจัดการรดน้ำต้นไม้ก่อน เดี๋ยวมันจะตายหมด นี่ดอกไม้ทั้งผลไม้เต็มไปหมดรอบบ้านนะพี่น้อง มาเที่ยวกันได้นะ อยู่ที่หัวหินจ้า